ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่อง ชาวต่างชาติที่แว้นมอเตอร์ไซค์อะครับ
มันก็รบกวนชาวบ้านอ่ะ ช่วงเย็นๆนะ
ช่วงเย็นเป็นต้นไปประมาณกี่โมงนะครับพี่
ช่วงเย็น ตั้งแต่ 5-6 โมงอะถึงแล้วก็ยาวเลย
ยาวเลยช่วงกลางคืนด้วยนะครับ
กลางคืนยิ่งเยอะ
เขาแว้นเป็นกลุ่มซิ่งเป็นกลุ่มยังไงครับกี่ประมาณกี่คันได้พี่
เป็นกลุ่ม มันก็เรื่อยๆอ่ะมันเยอะ
อ๋อ
กันอ่ะ
เป็นมานานยังครับพี่
ช่วงนี้แหละ
ก็ช่วงนี้หายไปหลังช่วงเพิ่งกลับมาหลังจากช่วงโควิดใช่ไหมครับ อืมพฤติกรรมเขาจะประมาณยังไงบ้างพี่
มันก็ขี่ประมาทบาดเสียวบางทีอยากเลี้ยวก็เลี้ยวอยากจะจอดก็จอด
ครับ
ขี่ซิ่งอ่ะ
ครับอืมชาวบ้านในนี้ก็รู้กันดี
ก็รู้กันดีก็รู้หมด
ครับ มีแล้วเจ้าหน้าที่อย่างนี้
ไม่มี เรื่องที่ยัง
ก็ยังไม่มีมากวดขันใช่ไหมครับก็อยากให้เจ้าหน้าที่
มาดูแลแค่นั้นเองมันขี่ซิ่งอ่ะ
เข้ามาดูแลควบคุมหน่อยนะครับ อ๋อครับก็กลัวจะอุบัติเหตุด้วยชาวบ้านด้วย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่เหตุการณ์
ก็ มันก็เสียงดังอะเนาะมันก็ บางทีมันก็กลัวจะอะไรนะเป็นอันตรายอย่างเงี้ยอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าช่วงเช้ารถมันเยอะเขามาส่งนักเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อเขาก็จะ เหมือนรวมกลุ่มกันเหรอครับพี่หรือว่าไม่รวม
เป็นบางวันนะบางวันเขาก็รวมบางวันก็
อ๋อ จะมีช่วงเช้าก็มีให้เห็นเหมือนกัน
จะช่วงเช้า
อ๋อที่พี่ห่วงเรื่องอะไรนะครับเรื่องอุบัติเหตุที่แบบ
อุบัติเหตุนะคะเพราะว่าช่วงเช้ารถเขามาส่งนักเรียนเยอะ
อ๋อครับมันก็เป็นเขตชุมชนอะเนาะ
จ้ะ
ปกติจะเห็นพบเห็นเขาได้อยู่ช่วงซอยไหนนะครับพี่
เขาอยู่ข้างในซอยอะค่ะเขาไม่ค่อยส่วนมากไม่ค่อยออกมานะ
อ๋อก็จะอยู่ในโซนของเขา อืม โอเคก็เป็น
เป็นบางวันเป็นบางครั้งเขาออกมา
ครับ
แต่นานๆแต่ก็ไม่อยากให้มาช่วงเช้าแบบว่า
ครับ อืม
เป็นห่วงรถนักเรียนเพราะว่าตรงนี้รถเยอะ
อ๋อโอเคครับ
จ้ะ
โอเค